สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็พามาชมมวยนานาชาติอีกคู่หนึ่งนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ระหว่าง ฝ่ายแดง รุ่งอนันต์วอเวียงสะ นักมวยจากประเทศไทยนะครับกับคู่ต่อกรของเขาวิงวิทย์ต่อแย้มสวนนักมวยหน้าตาดีฝีมือดีจากสวีเดนนะครับหน้าตาหล่อคล้ายเดวิด เบคแฮมเลยนะครับ ก็มาดูว่ามวยฝีมือดีอย่างนี้ จะไปถึงแชมป์ได้ไหม มาดูกันเลยในยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ทำการบอกชกอ้าวเข้ามา ฝ่ายแดง เตะนะครับฝ่ายแดงก็คือรุ่งอนันต์นะครับจากประเทศไทย วิงวิทย์ก็ยับเข้ามา จากสวีเดนนะครับฝ่ายน้ำเงิน ทีบนะครับรุ่งอนันต์ รุ่งอนันต์เตะโอ้โดนหมัดหนึ่งสองเตะหนักเหมือนกันนะครับ วิงวิทย์เตะหนักจับตาดูให้ดีนะครับมวยคนนี้ ใจเย็นฝีมือดีหน้าตาดี รุ่งอนันต์ถีบไว้ แล้วก็เดินเข้ามาเตะเจาะยางนะครับวิงวิทย์เจาะยาง หมัดหนึ่งสองเข้ามารุ่งอนันต์ หนึ่งสองเตะ อย่างเดิมแล้วครับหมัดหนึ่งสองก็เจาะยางวิงวิทย์ รุ่งอนันต์เตะ วิงวิทย์เดินเข้ามาโดนถีบไว้ วิงวิทย์เดินเข้ามาหนึ่งสองเข้าไป ก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับยังตักทากไปโยหมัดของวิงวิทย์ ค่อยๆขยับมา เตะอืมไม่เป็นไรเตะวืดไป ลูกนั้นเตะ ลูกนั้นเดินเข้าไป ยับ ยับสายไปมวยขวาต่อขวานะครับถีบไว้ลูกนั้น หนึ่งเออเข้ามาฟันศอกโยนเข่าโอ้โยนเข่าแรงเหมือนกันนะครับเตะอีกวิงวิทย์ โยนเข่าแรงเหมือนกันอาวุธครบนะครับ หมัดหนึ่งสองเข้าไป ลูกนั้นถึงกับถลาเลย ถีบไว้ลูกนั้นถีบเข้าไปยังไม่โดน เตะเตะอีกโอ้เตะซ้ำนะครับวิงวิทย์ อ่าเตะวืดไปไม่โดน เดินเข้ามาอีกครั้ง ถีบไว้วิงวิทย์ถีบไว้ ลูกนั้นเดินเข้ามาเดินเข้ามาหมัดหนึ่งสองเตะ มวย ฝีมือดีอาวุธครบนะ ลูกนั้นเตะแล้วก็หมัดเข้ามา เดี๋ยวเขา เดินเข้ามาอีก เตะเจาะย่าง ลูกนั้นก็เตะต่อเหมือนกัน วิงวิทย์ศอกนะครับศอกก็เบี่ยงออกไป ลูกนั้นเดินเข้ามาลูกนั้นเดินเข้ามา ศอกอีกครั้งนะครับวิงวิทย์ เข้ามาหน้าทีไว้ เดินเข้ามาโอ้ฟันศอกเหมือนกันลูกอนันต์เข้ามาหมัดหนึ่งสองเข้าไปวิงวิทย์หมัดหมัดกับเตะได้กัน หมัดหนึ่งสองเข้ามาเดินหมัดของวิ่งวิทย์ออกไป ลุงอนันต์เดินเข้ามา โดดเข้ามาโอ้โดนหมัดออกไป ถีบไว้ลุงอนันต์วิ่งวิทย์เข้ามาหมัดหนึ่งสองเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้า ลุงอนันต์เดินเข้าไปไหมลุงอนันต์เดินเข้าไปไหมหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าวิ่งวิทย์หนึ่งสองเข้าหน้าก็โดนเตะสวนเอาแทงเขาแทงโอ้ฟันศอกนะครับแล้วก็โดนเตะมา ยับเข้าไป อ่าหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่งมาดูยกที่สองต่อกันเลย เตะเข้ามาแลกเตะกันลูกนั้นเดินมาโดนเตะโอ้ฟันศอกนะครับ ฟันหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งสองเข้าหน้าโอ้ฟันศอกอีกเข้ามาฟันศอกอีกแลกศอกกันนะครับ เป็นไง ลูกนั้นเดินมาโอ้หมัดถึงสองเข้าหน้าเข้าลำตัว ฟันศอกนะครับ ลูกนั้นเดินมาโอ้โดนหมัดเข้าหน้าเข้ามาโดนก็โดนหมัดนะครับโดนโยนเข่าเข้ามา ลูกนั้นโยนเข่าเดินเข้ามาโดนหมัดหนึ่งสองเข้าไป ใจใจเย็นนะครับใจเย็นมากตีโดยสุขุมหน่อยได้จังหวะแล้วออกโอ้หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้ว ลูกนั้นเดินมาโดนหมัดโดนศอกโดนหมัด กอดคอได้ แทงเขาโอ้ฟันศอกแทงเขาอืมแทงเขาตรงๆอีกครั้งฟันศอกโยนหมัดเข้าหน้า จับขาได้ทำไงเตะหมายกันคอแต่ไม่เป็นไรลุงอนันต์เดินมาไหมโดนหมัดเข้าลำตัว เดินเข้ามาต้องโดนหมัดโดนหมัดอืม โดนหมัดหนึ่งสองเข้าหน้า หนึ่งสองฟันศอกโอ้ หนึ่งสองฟันศอก ฟัน ศอกเข้าไป โอ้แลกศอกกันกอดคอได้ กอดคอได้แทงเขาแทงเขาโอ้ต่างคนต่างได้คนละดอก ลงมาโดนศอกโดนหมัดนะครับลุงอนันต์เดินเข้ามา โอ้วิงเวทไม่ใช่ว่าจะให้กระเตะทำไม่ง่ายนะครับเข้ามาเอาศอกสวนกับแลกเตะ เดินเข้ามาหมัดหนึ่งสองข้างหน้าโอ้เซออกไปเลยหมัดหนึ่งสองเข้าลำตัวกอดคอได้ แทงเขาโอ้แทงเขาได้ไหมฟันศอกโอ้ฟันศอกจนกระเด็นเลย เตะจอยางเตะหนักเหมือนกันนะครับดูโอ้กระโดดเข้ามาจะแทงเขาไม่ได้แล้วครับ วิงวิทโก้แทงได้อยู่ กอดคอไว้กอดคอไว้ ล็อกไว้ แทงไม่ได้กรรมการแยกมา จงนั้นโดนไปโดนศอกนะครับเดินโผล่เข้าไปก็โดนศอก อ่าโดนเอาโดนศอกอีกครั้ง อ้าวศอกอีกครั้ง หมัดอีกครั้ง โอ้ลุงลุงอนันต์โดนหนักเลยเดินเข้ามาจะกดแทงเขาไม่ได้ง่ายโดนหมัดอีกเลย ครับจะเข้าไปแทงเขาโดนหมัดโดนศอกเอ้าโดนศอกอีกครั้ง กว่าจะได้แทงเขาต้องโดนหมัดโอ้โดนหลายดอกเลยโดนศอกสามสี่ครั้งซ้อนเลยศอกอีกครั้งศอกซ้ายศอกขวาเขาแรงมากนะครับโอ้ ศอกอีกโอ้จนเซเลยโดนเตะตามอ้าวลุงอนันต์เข้าไปติดแล้วตอนนี้เข้ามาเข้ามาก็โดนหมัดอ้าวโดนหมัด จะเข้ามาแทงเขานะครับโดนหมัดโดนศอก ต้องฝ่าหมัดฝ่าศอกเข้าไปโอ้หมัดอีกครั้งหนึ่ง มาเข้ามาจะแทงเขาแทงขึ้นเหมือนกัน แกก็อาวุธอาวุธครบนะครับเด วิ่งเวทโยนเข่าโอ้เข้ามาแทงเข่าก็แทงได้เหมือนกันโอ้ศอกอีก กอดคอมา กรรมการแยกออกมานะครับแยกออกมา หมดยกที่สองนะครับ